สวัสดีครับ ผมชื่อนายแพทย์สุกรม ชีเจริญ เป็นผู้อำนวยการสถาบันพยาธิวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับสถาบันพยาธิวิทยาเนี่ยเป็นองค์กรสังกัดกรมการแพทย์ เป็นระดับสถาบันนะครับ จัดอยู่ในระดับของโรงพยาบาล หน้าที่หลักของเราก็คือเรื่องของการทำการวินิจฉัยชิ้นเนื้อนะครับ หรือวินิจฉัยเรื่องของการเสียชีวิตนี่แบ่งเป็น2ประเด็นใหญ่ๆนะครับ โดยชื่อแล้วสถาบันพยาธิวิทยาเนี่ยมันหมายถึงว่าสถาบันซึ่งทำหน้าที่เรื่องของ การวินิจฉัยสิ่งซึ่งมีความปกติในร่างกายมนุษย์ ตรวจชิ้นเนื้ออย่างนี้ ตรวจชิ้นที่มาจากร่างกาย ชิ้นส่วนจากร่างกาย เนื้องอกทำนองนี้นะครับ งานของเราคือการตรวจวินิจฉัยชิ้นเนื้อนะครับ ส่วนคำถามว่าเรามีส่วนสำคัญอย่างไร ในการให้การดูแลรักษาเรื่องสุขภาวะของประชาชน จริงๆแล้วสถาบันพยาธิวิทยาเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่ประชาชนเนาะช่วยแพทย์ด้วย เพราะการวินิจฉัยหลายอย่างต้องใช้ชิ้นเนื้อเป็นตัว ตัดสินว่าคนไข้ป่วยด้วยโรคอะไร ต้องเรียนให้ทราบว่าในปัจจุบันนี้อัตราการตรวจสอบของ ตรวจร่างกายผู้เสียชีวิตของประเทศไทยอยู่ในระดับต่ำ เจ้าสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่ง ซึ่งทำให้การพัฒนาทางวิชาการการแพทย์ หรือความแม่นยำการวินิจฉัยเนี่ย ยังเป็นที่เคลือบแคลงยังสรุปไม่สิ้นสุดนะครับ โดยสรุปแล้วเราช่วยทางด้านเรื่องของแพทย์ด้วย เรื่องของการวินิจฉัยเพื่อจะเลือกการรักษาที่ถูกต้อง เราช่วยเรื่องวิชาการด้วย เราดู ร่างกาย เราดูผู้เสียชีวิตเราตอบได้เลยว่าการเสียชีวิตเกิดจากสาเหตุอะไร มันจะเป็นข้อยุติโดยปราศจากข้อสงสัยในเรื่องของสาเหตุของการเสียชีวิต และมันจะเริ่มก้าวเข้าสู่การพัฒนาการรักษาเพื่อยืด ชีวิตที่ช่วยเหลือชีวิตของประชาชนได้ด้วย นี่คืองานหลักๆของเรานะครับ ถ้าพูดภาษากันง่ายๆแบบนี้นะครับเพื่อช่วยแพทย์วินิจฉัยและช่วยพัฒนาเรื่ององค์ความรู้นะครับ คือสถาบันเราเนี่ยตั้งเป้าว่าต้องเป็นสถาบันซึ่งมีความเป็นเลิศทางด้านพยาธิวิทยากายวิภาค อันที่หนึ่งต้องมีความเป็นเลิศ เป็นสถาบันที่มีความเป็นเลิศ อย่างไรที่มีความเป็นเลิศได้ อันที่หนึ่งเราต้องเป็นศูนย์กลางของเครือข่าย ก็ดังนั้นการเป็นเครือข่ายหมายความว่าเราสามารถแบ่งปันเรื่องของความรู้ แบ่งปันเรื่องของ ครุภัณฑ์อุปกรณ์เรื่องของเครื่องมือแลบว่าง่ายๆนะครับ เครื่องตรวจแลบเนี่ยอยู่ในจุดจุดเดียวแล้วใช้เครือข่ายทาง IT นะครับ เครือข่ายสื่อ IT เนี่ยเป็นตัวเข้าถึงข้อมูลได้นะครับ ลดภาระโดยรวมของประเทศอันที่1 อันที่2ก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลากร เรื่องของการเข้าถึงการวินิจฉัยที่ถูกต้องด้วยการตัดชิ้นเนื้อก็ตามทำแลบก็ตามเนี่ยของประเทศนี้อาจจะมีปัญหาได้ ถ้าเราต้องก้าวเข้าไปแล้วก็เสริมในส่วนนี้ นี่เป็นประเด็นที่2 เป็นที่3นะครับก็เรื่องของการบริหารจัดการ ผู้ที่ต้องการส่งชิ้นเนื้ออยู่ต่างจังหวัด คนทำอยู่ส่วนกลาง การเข้าถึงผลเนี่ยต้องใช้เรื่องของบริหารจัดการเรื่องของ Back office เรื่องของแพทย์เรื่องของการส่งผ่านความรู้ในปัจจุบันเนี่ยเรามีเรื่องของสามารถส่งชิ้นเนื้อมาทางไกลเราให้การวินิจฉัยส่งผลชิ้นเนื้อเข้าทาง IT ขึ้นสู่เซิร์ฟเวอร์ของสถาบันและแพทย์ที่ปลายทางสามารถเปิดเข้าดูได้เลยที่ต้นทางนะครับทำให้การเข้าถึงข้อมูลเนี่ยมันรวดเร็วยิ่งขึ้น ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่แม่นยำได้เร็วมากกว่าสมัยก่อนและแน่นอนมันต้องเร็วกว่าถ้าจะปล่อยให้โรงพยาบาลในเขตสุขภาพเนี่ยเขาก่อร่างสร้างตัวสถาบันพยาธิขึ้นเองในทุกเขตผมเชื่อว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรไม่น้อยทีเดียวแล้วก็ไม่ทันต่อเหตุการณ์นะครับผมว่าเนื่องจากมันเป็นกระบวนการที่มันต้องสอดคล้องกันหมดเลยนะครับเรื่องของการให้บริการด้วยเรื่องของวัสดุครุภัณฑ์ด้วยและเรื่องของระบบ เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่งตอบสนองระบบนี้ด้วยนี่ยังวงเล็บใหญ่ๆไว้นิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายทางของสปสช.เนาะเกี่ยวกับเรื่องการให้มูลค่าของการรักษาหรือค่าตอบแทนหรือ ค่าบริการเนี่ยนะครับเนี่ยวงเล็บอันนี้พักไว้ก่อนเอาในส่วนนี้ก่อน เรื่องของการแพทย์แม่นยำเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่ มันไม่เหมือนเดินเข้าไปร้านขายยา และให้ยาเป็นเม็ดหนึ่งการแพทย์แม่นยำผมนึกภาพแล้วกันนะครับถ้าประชาชนอยากจะได้ข้อมูลก็คือ รักษาเสียก่อนที่จะเกิดเหตุคำถาม ถ้าเรามีผู้หญิงสมมุตินะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นญาติของพวกท่านเป็นมะเร็งเต้านมพิสูจน์ทราบโดยเซลล์ว่า เป็นการส่งผ่านทางพันธุกรรม มีแนวโน้มที่ญาติพี่น้องลูกหลานถ้าเป็นเพศหญิงมีโอกาสเป็นมะเร็งจุดๆเปอร์เซ็นต์ การแพทย์แม่นยำมาเริ่มต้นตรงนี้ ต้องส่งกลับที่หน่วยบริการต้องมีพยาบาลต้องมีแพทย์ ที่ให้คำปรึกษาทาง genetic ทางพันธุกรรมที่เรียกว่า genetic counseling มาคุยกันกับญาติเรียกฝ่ายหญิงมาคุยกันว่าคุณมีโอกาสเท่านี้เท่านี้ในการจะเป็นมะเร็ง เมื่อคนไข้เข้าใจดีแล้วจะรับหรือไม่รับการรักษานี่อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ทำให้จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของยา1เม็ดมันเป็นกระบวนการมันต้องเริ่มต้นแบบนี้ก่อนครับข้อที่1อะไรเป็นนโยบายของชาติ เรารู้มะเร็งติดอันดับ1ใน10ติดอันดับ1ใน3 1ใน5ด้วยซ้ำไปมะเร็งเพศหญิง ดังนั้นมันต้องมีเรื่องของอุปกรณ์ก่อนอันที่1อุปกรณ์การตรวจเซลล์มะเร็งที่พบได้บ่อยในประเทศไทย อันที่2เราต้องมีแพทย์และพยาบาลซึ่งเรียนรู้ในการทำเป็นที่ปรึกษาหรือที่เรียกว่า genetic counseling หรือที่ปรึกษาทางพันธุกรรมเพื่อให้ญาติผู้ป่วยเองเข้าสู่คำแนะนำทางการแพทย์ที่ถูกต้องเหมาะสมทั้งสองสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ใช้เวลานะครับแต่ถามว่าเริ่มต้นไหมกรมการแพทย์ได้เริ่มต้นแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วเราเริ่มต้นสิ่งนี้แต่ต้องตอบว่า เป็นรูปธรรมส่งต่อถึงตัวผู้ป่วยเนี่ยอาจต้องใช้เวลาอีกสักนิด แต่เมื่อเริ่มต้นแล้วก็ดีกว่าไม่เริ่มนะครับผมเชื่อว่าผลลัพธ์เนี่ยมันน่าจะออกมาได้เป็นรูปธรรมอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น รูปแบบนำร่องในบางเนื้องอกในบางสถาบันเนี่ยน่าจะเริ่มต้นได้ในเวลาอีกไม่นานนะครับภายในปีนี้แหละปีที่กรมการแพทย์ครบ80 ปีนะครับทางสถาบันพยาธิวิทยากรมการแพทย์เนี่ย ในปัจจุบันนี้ก็ร่วมมือทั้งภาคเอกชนและภาครัฐทั้งระดับมหาวิทยาลัยและโรงพยาบาลทั่วไปในเขตสุขภาพทั้งหมดในการส่งต่อความรู้ในการให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในหรือนอกเวลาราชการแพทย์ที่อยู่ปลายทางสามารถได้คำปรึกษาจากพยาธิแพทย์ได้เสมอบุคลากรทุกคนของสถาบันพยาธิวิทยากรมการแพทย์ มุ่งมั่นที่ทำงานอย่างเต็มความสามารถ เพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติเพื่อระบบสาธารณสุขดังปณิธาน 80 ปีกรมการแพทย์ที่ว่า ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิตขอบคุณครับ